สดีค่ะ หนูชื่อไข่หวานค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อไข่แก้วค่ะ
พวกเราสองคนจะมารีวิวมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ
ของอาอา
อาฮัท
น้องบอกว่าอาทัดทัดทัดหนูก็ฮะอะไรนะอะฮะฮะหนูก็นะ
ฮัท อาฮัท
อ่ะ
อาฮัท
กิโล
ใคร
ขายยัง
ค่ะ
ก็ได้ยินแก้ว
ไงคะแล้วขายยัง
เสียงน้อง
ไม่ดี
ไงคะแล้วขายยังไงขายยังไง
อืม
กิโลเจ็ดสิบห้าบาท
โอเคขายออนไลน์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะสั่งในออนไลน์ได้
ได้ค่ะ
โอเคลูกใหญ่ไหมเดี๋ยวหยิบดูสิ
ลูกใหญ่เท่าหน้าเลยค่ะ
เข้าหน้าเลยค่ะ โอ้ หนักมาก
หนัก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 ลองจับ
มันมี
ดูสิเท่าหน้าแล้ว
ลองชิมไหมคะลองชิมกันไหมคะ
ลองลองชิมกันเลยค่ะ
อันนี้แบบปอกแล้วนะคะ มีพิงกี้พายมีโพนี่พิงกี้พายอยู่ด้วยค่ะ
โอเค
<laughs> เราจะมาหั่นตืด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 ตาดไม่เป็นไรหรอกอีแอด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 แอ
อืมอร่อยมากเลยนะคะ
ด แอดแอด
อ่ะพี่ไข่แก้วไม่ชิมเหรอคะ
แอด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 พิงกี้พายหั่นให้ โอ้เอาพิงกี้พายวางก่อนงำเหยียบ
อืม
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะไข่หวาน
รสชาติหวานนิดนึงค่ะ
อืม
หวานนิดนึงเนาะแล้วพี่ไข่แก้วล่ะคะเป็นยังไงบ้างเยี่ยมมากเลยเหรออร่อยมากเลยเนาะสั่งตรงมาจากสวนอาฮัทเลยใช่ไหม
I want ชิ้นเล็ก No I got
I want to
อ่า <laughs> No I want ชิ้นเล็กอ่า before me
อ่าโอเคกินอีกคนละหนึ่งชิ้น
อืม
โอเค
อืม
อืม
อ่าเราไป
อร่อยมาก
ขอโทษค่ะ
แนมแนมแนม
พอหรือยังสวัสดีผู้ชมได้ยัง
อันนี้ใส่ที่การกระแทกด้วยนะคะ
ตอนส่งมาใช่ไหม
ตอนส่งมาจะใส่ที่กันกระแทก เวลากระแทกจะได้ไม่
ไม่ช้ำใช่ไหมคะ
ไม่จะได้ไม่ช้ำนะคะ
โอเคเก่งมากอ่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย I love you.